ผมก็นึกว่าจะเป็นสี่
คณิตศาสตร์ รหัสคหกห้าสามจุดหนึ่งหนึ่งถึงสองศูนย์ ข้อสิบเอ็ด <coughs> ชาวสวนคนหนึ่งมีที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากขนาดกว้าง สิบแปด เมตร และยาว ยี่สิบสี่ เมตร ถ้าเขาต้องการปลูกต้นมะพร้าวริมรั้วให้มีระยะห่างเท่าเท่ากัน โดยมีระยะห่างเป็นจำนวนนับที่มากที่สุด
จำนวนนับที่มากที่สุด
จากนั้นปลูกต้นมะขามอีกครึ่งหนึ่งของจำนวนต้นมะพร้าว และปลูกต้นมะกอกอีกสองในสามส่วนของจำนวนต้นมะพร้าวและต้นมะขามรวมกัน อยากทราบว่าชาวสวนคนนี้ปลูกต้นมะพร้าว มะขามและมะกอกรวมกันทั้งหมดกี่ต้น <coughs> เอามาดูตรงนี้ ปลูกต้นมะพร้าวระยะห่างเท่ากันมากที่สุด
เท่ากันมาก
ระยะห่างเท่ากันมากที่สุด ทั้งความยาวและความกว้างเนี่ยมันระยะห่างกัน มากที่สุดคืออะไร
สิบแปด
ฮะ
สิบแปด เก้า สิบ มากที่สุด ปลูกต้นมะพร้าวระยะห่างเท่ากันมากที่สุด
ระยะห่างกันมากที่สุดระยะห่างกันมากที่สุดทั้ง ยี่สิบสี่ เมตรและ สิบแปด เมตร ระยะห่างกัน ระยะห่างกันมากที่สุดนี้คืออะไร หอลอมอ คือหอลอมอ ให้มันระยะห่างกันมากที่สุด แล้วเป็นจำนวนเต็มด้วย ใช่ไหม เป็นจำนวนเต็มด้วย
ใช่ จำนวนเต็ม
เออ
จำนวนเต็มกับจำนวนนับมันต่างกัน
เออจำนวนนับให้เป็นจำนวนนับ ให้เป็นจำนวนอ้าวมาหาหอลมอ หอลมอของเท่าไหร่นะยี่สิบสี่กับสิบแปดใช่ไหม
ใช่
ยี่สิบสี่ กับสิบแปด หอลมอคือเอาแม่อะไรดี แม่สอง สิบสอง
หก
เก้า
เอ้ย
แม่สาม
สองหก เอ้ยสามสี่สิบสองสามสาม
สามสี่สิบสองสามสามเก้าหมดแล้วเนาะหอลมอคือ
หก
หอลมอคือหกเพราะฉะนั้นระยะห่างมันคือ
หก
หกอ่า สมมุติตรงนี้นะหนึ่ง หกเมตรนะหกเมตร ระยะห่างมันคือหกมันก็ มันก็ได้เท่าไหร่อ่ะ
มันก็ได้สี่ช่อง
สี่ช่อง หนึ่ง อ่านี่เนาะมันก็ปลูกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหมระยะห่างตรงนี้คือเท่าไหร่นะหก
หก
ตรงนี้คือหกใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกัน อ่าไม่ใช่สามช่องใช่ไหม
ใช่
หก หกมันก็สามช่อง อ่ามันก็อย่างนี้ อันนี้คือหก หก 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 ตัวนี้ก็หก หก หก ทั้งหมดกี่ต้นเนี่ย
ทั้งหมด
ทั้งหมดได้กี่ต้น
สี่ แปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเหรอ
ทั้งหมดได้กี่ต้นเนี่ย
อันนี้เป็นห้า สิบ สิบสี่ ต้น
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ใช่ไหม นี่คือหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ต้นใช่ไหม ทั้งหมดสิบสี่ต้น ระยะห่างตรงนี้ก็หก หก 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 เพราะฉะนั้น ปลูกต้นมะพร้าว
สี่ต้น เอ้ยสิบสี่ต้น
สิบสี่ต้น
มะขาม
ปลูกมะขาม
ครึ่งหนึ่งของต้นมะพร้าว
ปลูกมะขามครึ่งหนึ่งของต้นมะพร้าวก็คูณ ใช่ไหม สี่หนึ่งสองคูณสิบสี่ใช่ไหม
เจ็ด
หรือสิบสี่หารสองอะไร ได้เท่ากับกี่ต้น
เจ็ด เจ็ด
เจ็ด มะกอก มะกอกเท่ากับสองในสามคือ
สองส่วนสามเหรอ
สองส่วนสาม
คูณ
ของต้นมะพร้าวและมะขามรวมกัน ก็คูณเท่าไหร่นะ
คูณ
สิบสี่บวกกับเจ็ด
ยี่สิบเอ็ด
เป็นสองส่วนสามคูณยี่สิบเอ็ด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม
ใช่
เท่ากับสิบสี่ เพราะฉะนั้นมีปลูกต้นมะพร้าวมะขามมะกอกรวมกันกี่ต้น กี่ต้น
อ่า สามสิบห้า
ปลูกสิบสี่ใช่ไหม
เอ้ย สามสิบสอง
มะพร้าวสิบสี่ มะขามเท่าไหร่
เจ็ด
เจ็ด แล้วก็มะกอกอีก
สิบสี่
สิบสี่ รวมกันเป็นทั้งหมดเท่าไหร่
สามสิบสอง สามสิบสอง ไม่ใช่เหรอ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสองสามสาม
เจ็ด
สามสี่ สามห้า สามห้าเหรอ
เท่าไหร่ สามสิบห้าต้น ทั้งหมดสามสิบห้าต้น
สามสอง
ตอบ ข้อสิบสอง หนังสือเล่มหนึ่งเริ่มต้นหน้าแรกที่หนึ่ง เริ่มหน้าแรกที่หนึ่ง มีเลขหน้าประกอบไปด้วยศูนย์ไม่เกินแปดหน้า มีเลขหน้าที่ประกอบด้วยสองไม่เกินสิบแปดหน้า มีเลขหน้าที่ประกอบไปด้วยแปดไม่เกินแปดหน้า และมีเลขหน้าที่ประกอบไปด้วยเก้าไม่เกินเก้าหน้า จงหาว่าหนังสือเล่มนี้มีจำนวนหน้าอย่างมากที่สุดกี่หน้า มีจำนวนหน้าที่มากที่สุดกี่หน้า เอามาดูก่อน มาดู มาดูว่าหน้าที่ประกอบไปด้วยเลขศูนย์ เลขศูนย์ เราต้องมาเขียนตาราง เลขศูนย์ เลขศูนย์ไม่เกินกี่หน้านะ
แปด
แปดนะ เขียนอย่างนี้แล้วกันนะ ไม่เกินแปดนะ ศูนย์ เริ่มต้นที่หน้าหนึ่ง ที่หน้าหนึ่ง เพราะฉะนั้นเลขศูนย์ก็คือเลขอะไร
สิบ
สิบ ใช่ไหม ศูนย์
ยี่สิบ
ยี่สิบ
สามสิบ
สามสิบ
สี่
สี่สิบ
ห้าสิบหกสิบ
ห้าสิบ หกสิบ
เจ็ดสิบแปดสิบ
เจ็ดอ่า เจ็ดสิบ แล้วก็แปดสิบ
แปดสิบ
ใช่ไหม แปดสิบ ต่อไป เพราะฉะนั้นหนังสือ แปดสิบ หน้า ไม่เกิน ไม่เกิน แปดสิบ หน้าใช่ไหม ไม่เกิน ไม่เกิน แปด หน้า ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไม่เกิน แปด หน้า ไม่เกิน แปด หน้า จนถึง แปดสิบ เลขศูนย์ไม่เกิน แปด หน้า อ่ะ ต่อไปเลขสอง เลขสองไม่เกินเท่าไหร่นะ สิบแปด เลขสองไม่เกิน สิบแปด นะ อ่า เลขสองไม่เกิน สิบแปด เริ่มต้นตั้งแต่หน้าหนึ่ง ต่อไปก็คือหน้า
สอง
สอง
สิบสอง
สิบสอง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบ สิ
อ๋อยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กี่หน้าแล้วเนี่ย
สามสิบสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองละ
สามสิบสอง
ยี่สิบเก้า สามสิบสอง
สี่สิบสอง
สี่สิบสอง
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองหกสิบสอง
หกสิบสองเจ็ดสิบสองแปดสิบสอง
เท่าไหร่ละ หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
แปดสิบสอง อ่า เพราะฉะนั้นจนถึงหน้า แปดสิบสอง เลขสองมันมีไม่เกิน แปดสิบสอง แต่อันนี้มันมีได้แค่ แปดสิบ ไม่เกิน แปดสิบ ไม่เกิน แปดสิบ
อืม
อ่า ต่อไป เลขแปด เลขแปดไม่เกินเท่าไหร่
เลขแปดไม่เกินอะไรวะแปดหน้า
เลขแปดไม่เกินแปดหน้าใช่ไหม
อืมอืมใช่
ใช่ไหม เลขแปดไม่เกินแปดหน้า เลขแปดมันจะมีเลขอะไรบ้างอะ
มีเลขแปด
เลขแปด
สิบแปด
สิบแปด
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
สามสิบแปดสี่สิบแปดห้าสิบแปดหกสิบแปดเจ็ดสิบแปดแปดสิบแปดสิบแปด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ้าว ถึงนี่พอ เจ็ดสิบแปด เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ตรงไหนอ่ะ อ่ะเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะ อ่ะมาถึงนี่นะ มาถึงนี่อันนี้มาถึงนี่ ไม่เกินนะไม่เกิน ไม่เกิน อ่ะต่อไปเลขอะเลขอะไรนะเลขเก้า เลขเก้าไม่เกินกี่หน้า
เลขเก้าไม่เกินเก้าหน้า
ไม่เกินเก้าหน้าก็เป็นเท่าไหร่นะ
เก้าสิบเก้า
เก้า สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
สามสิบเก้า สี่สิบเก้าห้าสิบเก้าหกสิบเก้าเจ็ดสิบเก้าแปดสิบเก้าเก้าสิบ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ถึงแปดสิบเก้า เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น มันไม่เกิน
แปดสิบเก้าหน้า
มันไม่เกิน มันไม่เกิน มันอะไรมันต่ำสุดเนี่ยตอนเนี้ย มันไม่เกิน
แปดแปด
แปดสิบ แปดสิบ ไม่เกิน ไม่เกินต้องเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด เพราะว่าถ้าเกินเจ็ดสิบแปด ถ้าเกินเจ็ดสิบแปดมันก็จะผิดเงื่อนไข มันจะผิดเงื่อนไข อ่าถ้าสมมุติว่าเจ็ดสิบเก้ายังอยู่ในเงื่อนไขไหม
อยู่
เจ็ดสิบเก้ายังอยู่ในเงื่อนไขเนาะ คือ เจ็ดสิบเก้าไม่เกินแปดสิบโอเค เจ็ดสิบแปดเลขแปดไม่เกินแปดตัวยังอยู่ใช่ไหม
อยู่
เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้าพอแปดสิบ พอแปดสิบยังอยู่ไหม
อยู่
อยู่ไหม
อยู่อยู่ไหน
ไม่อยู่เพราะว่ามีแปดเป็นไง
สองตัว
มีแปดสองตัวเป็น แปดสิบมันจะกลายเป็นแปดเก้าตัวใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีหนังสือทั้งหมดเจ็ดสิบเก้าหน้า มากที่สุดเจ็ดสิบเก้าหน้า ตอบ ข้อสิบสามข้อสิบสาม ข้อสิบสาม เขากำหนดโจทย์มาให้อย่างนี้ ให้เราหาความสัมพันธ์ หาความสัมพันธ์ของตัวเลขพวกนี้ก่อนว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเดี๋ยวรูปที่สามมันก็จะเหมือนกันนี่แหละเพราะรูปที่หนึ่งรูปที่สองรูปที่สามมันมีความสัมพันธ์เหมือนกัน มีความสัมพันธ์ในลักษณะเดียวกัน ไอ้หนึ่งส่วนสองเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร หนึ่งส่วนสอง
หนึ่งส่วนสองเกิด
หนึ่งส่วนสอง เราหาความสัมพันธ์ให้ได้ตรงนี้เวลานั่นไปต้องต้องต้องดูให้ได้ว่ามันเกิดมาจากอะไรเราก็ต้องมองดู มันจะต้องเกิดในแนวเนี้ย ในแนวเนี้ยแนวเนี้ย หรือแนวเนี้ยหรือยังไงก็แล้วแต่นะ ถ้ามองดูในแนวนี้หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองมันเกิดจากอะไร เกิดจากตัวนี้มันทำอะไรกัน เกิดจากตัวนี้มาทำอะไรกันถ้ามันเอามาคูณกันมาบวกกันมาลบกันเนี่ยมันจะมันจะได้ไหมอ่าลองดูนะ ถ้าสมมุติว่าเศษหนึ่งส่วนสอง เท่ากับ เจ็ดส่วนหกลบสามส่วนสอง เอาไอ้นี่ตั้งลบด้วยไอ้นี่ เอาไอ้นี่ตั้งลบด้วยไอ้นี่มันได้ไหมนะลองดูนะ อ่า คอรนอเป็นเท่าไหร่นะ
หก
หก ตัวนี้ก็เป็นเจ็ดใช่ไหมตัวนี้ก็สอง
สามสองหก
สาม สามสาม
เก้า
เก้าใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้ดิ
ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ เพราะต้องเอาสามส่วนสองตั้งลบด้วยเจ็ดสิบเก้า
เอาสองส่วนสาม
สามส่วนสองสองส่วน
สองส่วนสาม ใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้คือสองส่วนสามใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่สามส่วนสอง
หก
อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสองส่วนสาม สองส่วนสาม สองส่วนสาม คอรนอเป็นหกเนาะ คอรนอเป็นหก
สามสองหก
คอรนอเป็นหก
สองสองสี่
อ่าเป็นสี่ใช่ไหม เป็นสี่ใช่ไหมก็เหลือ
ใช่ สามส่วนหก
สามส่วนหกก็คือหนึ่งส่วนสองได้ไหม
ได้
เออ ได้เอาลองดูด้านนี้มั้งลองดูด้านนี้มั้ง เศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับห้าส่วนสี่ใช่ไหมเนี่ย
อืม
ลบสามส่วนสี่ใช่ไหม ถูกไหม
ใช่ใช่ถูก
อ่าดูโจทย์ในนั้นด้วยนะตรงกันไหม คอรนอเป็นอะไร
เป็นสองเอ้ยเป็นสี่
คอรนอเป็นสี่ ก็เป็นห้าลบสามก็เป็นสองส่วนสี่ก็คือหนึ่งส่วนสองเนาะ
สองส่วนสี่ ใช่
เพราะฉะนั้นเอาไอ้นี่ตั้งลบด้วยไอ้นี่ เอาไอ้นี่ตั้งลบด้วยไอ้นี่จะเป็นไอ้นี่ไอ้นี่ เกิดจากเอาไอ้นี่ตั้งลบด้วยไอ้นี่ เอาไอ้นี่ตั้งลบด้วยไอ้นี่ไอ้นี่ เกิดจากเอาไอ้นี่ตั้งลบด้วยไอ้นี่ เอาไอ้นี่ตั้งลบด้วยไอ้นี่ไม่เชื่อลองดูอ้าวต้องลองดูสองส่วนสามตรงนี้ ลองดูนะ สองส่วนสามเท่ากับลองเอาไอ้นี่ตั้งลบด้วยไอ้นี่นะ เอาตัวกลางตั้งลบด้วยตัวนี้ สิบเจ็ดส่วนสิบสองลบด้วยสามส่วนสี่ คอรนอคือ สิบสองใช่ไหม
สอง
เป็นสิบเจ็ดลบสี่ สามสิบสองสามสามเก้า
สามสามสามเก้าเก้า
สิบเจ็ดลบเก้าเหลือ
แปด
ฮะ
แปด
เหลือแปด ส่วนสิบสองเอาแม่อะไรตัดนะ
แม่สาม
แม่สี่ สี่ สอง แปด สี่ สามสิบสอง สองส่วนสามไหม
สองส่วนสาม
เออ อ่ะทีนี้มาดูรูปที่สาม รูปที่สาม รูปที่สาม เหมือนกัน รูปลักษณะเหมือนกัน ตัวนี้ เป็นหนึ่งส่วนห้า ตัวนี้เป็น x ส่วนสี่สิบ ตัวนี้เป็น สามส่วนสี่ สิบสามส่วน สิบสอง แปดส่วนสิบห้า หนึ่งส่วนสามอ่าลองดูนะลองดูลองเอาไอ้นี่ตั้งลบด้วยไอ้นี่มันจะได้เท่ากับไอ้นี่ไหมนะ เศษหนึ่งส่วนห้าเท่ากับ
ลบส่วนสิบห้าลบสามหนึ่งส่วนสาม
แปดส่วนสิบห้าลบด้วยหนึ่งส่วนสาม
ครนคือสิบห้า
คอรนอมันคือ สิบห้าก็เป็นแปด
สามห้าห้าหนึ่งห้าห้า
ตรงนี้ห้าก็เป็น
สามส่วนสิบห้า
สามส่วนสิบห้า
ห้าหนึ่งห้าห้า
สามเอาไหมสามใช่ไหมสามหนึ่งสามสามห้าสิบห้าได้ไหม
สามสามหนึ่งสามสามห้าสิบห้า ได้
ได้เพราะฉะนั้น เศษหนึ่งส่วนห้า
เท่ากับ x ส่วนสี่สิบ
เท่ากับ x ส่วนสี่สิบลบด้วย
สามส่วนสี่
สามส่วนสี่ข้อนี้เขาให้หาค่า x ข้อนี้เขาให้หาค่า x ค่า
ย้ายข้าง
x ตัวเนี้ย อ่า
ย้ายข้างเลย
ละย้ายข้างก็เป็น x ส่วนสี่สิบ
เท่ากับสามส่วน
เท่ากับ หนึ่งส่วนห้า
ลบสามส่วนสี่
บวกใช่ไหม
บวกใช่
บวกบวกบวก
สามส่วนสี่
สามส่วนสี่
คอรนอคือสาม
คอรนอคือ คอรนอคือยี่สิบ
ยี่สิบ ห้าสี่สี่หนึ่งสี่
ตัวนี้ก็เป็นสี่
สี่ห้าห้าสามสิบห้า
บวก สิบสองใช่ไหม
เอา
สี่อ่ะใช่เท่าไหร่นะ
สี่ห้ายี่สิบ
สี่ห้ายี่สิบห้าสามสิบห้าใช่ไหม
ใช่
สิบห้าก็เป็นเท่าไหร่นะ
สิบเก้าส่วนยี่สิบ
สิบเก้าส่วนยี่สิบ
x
x ส่วนสี่สิบเท่ากับ
สี่สิบเท่ากับสิบเก้าส่วนยี่สิบ
สิบเก้าส่วนยี่สิบ
x เดียว
ย้ายสี่สิบมาไว้ด้านนี้ใช่ไหม
ใช่
มาเป็นคูณ
สี่สิบ ตัด
อ่า
ตัด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย เอามาตรงไหนดีอะเอามาตรงนี้
ปาด
ก็เป็น x เท่ากับ
x ส่วน
สิบเก้าส่วนยี่สิบคูณ
สี่สิบ
สี่สิบ เท่าไหร่นะ สามสิบแปดถูกไหม
ถูก
เพราะฉะนั้น x เท่ากับสามสิบแปด
ออกไป
ตอบ ข้อสิบสี่เส้นทางที่หนึ่งจุดเริ่มต้นอยู่ที่ก เส้นทางที่สองจุดเริ่มต้นอยู่ที่ขอ เก่งและเข่งเริ่มออกเดินทางพร้อมกันโดยเก่งเริ่มที่จุดก และเข่งเริ่มที่จุดขอปรากฏว่าทั้งคู่มาถึงจุดคอในเวลาเดียวกัน เนี่ย เริ่มต้นจุดนี้เริ่มต้นจุดนี้แล้วมาถึงที่จุดคอในเวลาเดียวกัน ถ้าเก่งขับรถออกจากจุดกอไปจุดคอ ได้ระยะทางหกสิบกิโลเมตรในเวลาหนึ่งชั่วโมง แล้วเข่งขับรถออกจากจุดขอไปจุดคอได้ระยะทางกี่กิโลเมตรในเวลาหนึ่งชั่วโมง จากจุดขอไปจุดคอเนี่ยได้กี่กิโลเมตร เวลามันเท่ากัน เวลามันเท่ากัน เก่ง ได้หกสิบกิโลเมตร หกสิบกิโลเมตร
กิโลเมตร
เวลามันเท่ากันนะ อ่ามาดูเก่ง เก่ง เก่ง ลองนับที่มันมีกี่ด้าน สมมติว่าให้แต่ละช่องเนี่ย ช่องตรงเนี้ยมัน มันมีค่าเท่ากับ A กิโลเมตร เท่ากับ A กม เพราะฉะนั้น กถึงคเนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่กี่กิโลเมตรก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองก็เท่ากับ สิบสอง A กิโลเมตร จากขอถึงคอ เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ก็เป็น สิบแปด A กิโลเมตร สิบแปด A กิโลเมตร เก่งจากกไปคอได้ระยะทางหกสิบกิโลเมตรในเวลาหนึ่งชั่วโมง หกสิบกิโลเมตร นั่นหมายความว่าหกสิบกม
เท่ากับหนึ่งชั่วโมง
ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่
หนึ่งชั่วโมง
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง แต่อันนี้มันกี่กิโลอ่ะ
สิบสอง เอ
สิบสอง เอ ใช้เวลาเท่าไหร่ก็หนึ่งส่วน หกสิบคูณสิบสอง เอ ใช่ไหม
ใช่
ก็เป็นสิบสองอะไรได้หกสิบ
ห้า
ก็เป็น A ส่วน
ห้า
A ส่วนห้า A ส่วนห้า ชั่วโมง นี่เลยเป็นชั่วโมง กอและขอเนี่ย กอเนี่ยในเก่งกับในเข่งเนี่ยมันไปถึงคอพร้อมกันเพราะฉะนั้นมันใช้ระยะเวลาเท่าไหร่
เอส่วนห้าชั่วโมง
A ส่วนห้าชั่วโมงเท่ากันใช่ไหม
ใช่
A ส่วนห้าชั่วโมงเท่ากัน
แต่มันกี่กิโลเมตร
แต่ A A ส่วนห้าชั่วโมงเนี่ยขอ ขอได้ระยะทาง ระยะทางเท่าไหร่นะ
สิบแปด เอ
สิบแปด A กิโลเมตร
ห้าหนึ่งกิโล
กิโลเมตร ถ้าหนึ่งชั่วโมง
ห้าหนึ่งชั่วโมง
เออถ้าหนึ่งชั่วโมง ได้ระยะทางเท่าไหร่ก็
แปดแปดเอ
สิบแปด A หารด้วยใช่ไหม
คูณห้า
หารด้วย
เอ ส่วนห้า
A ส่วนห้า
เท่ากับสิบแปด เอ คูณห้าส่วนเอ
ก็เป็น สิบแปด A คูณห้าส่วน A ใช่ไหม A ตัด A
แปดห้าแปด
สิบแปดคูณห้าได้เท่าไหร่
สี่ห้าเก้าสิบ
เก้าสิบ เพราะฉะนั้นเข่งจะได้ระยะทางเก้าสิบกิโลเมตร ตอบ
สักหรอ
อ่ะข้อสิบห้า น้ำชาขับรถจากบ้านเพื่อไปทำงานตามเส้นทางต่อไปนี้ เมื่อออกจากบ้านขับรถไปทางทิศเหนือแปดร้อยห้าสิบเมตรจะเจอสัญญาณไฟจราจรจากนั้นเลี้ยวไปทางทิศตะวันออกและขับต่อไปอีกหกร้อยเมตรจากนั้นเลี้ยวไปทางทิศเหนือห้าร้อยห้าสิบเมตร เมื่อเจอวงเวียนน้ำชาจะต้องเลี้ยวไปทางทิศตะวันตกและขับต่อไปอีกสี่ร้อยเมตรจึงถึงที่ทำงานนี่คือขาไป แต่ในตอนเย็นน้ำชาจะใช้เส้นทางลัดเพื่อขับรถกลับบ้านโดยจากที่ทำงานน้ำชาขับรถลงมาทางใต้เจ็ดร้อยเมตรแล้วเลี้ยวไปทางทิศตะวันตกและขับต่อไปอีกสองร้อยเมตร จากนั้นขับรถลงมาทางใต้จนถึงบ้านอยากทราบว่าในวันทำงานหนึ่งวันน้ำชาจะต้องขับรถไปกลับรวมทั้งสิ้นกี่กิโลเมตรโอ้โหมันง่ายมากเลยน้อง
ก็คือบวกกันแล้วก็มาหาร
บวกกัน เอาขาไปที่ขาไป
มาบวกกันแล้วก็เปลี่ยนอ่า
ขาไปมีเท่าไหร่นะ แปดร้อยห้าสิบใช่ไหม
ใช่
บวกอะไรอีก
บวก
บวกหกร้อยใช่ไหม
ใช่
บวกอะไรอีก
สามสิบสามกิโล
บวก
บวกบวก
ห้าร้อยห้าสิบใช่ไหม
แล้วก็บวกสี่ร้อยบวกเจ็ดร้อยบวกสองร้อย
แล้วก็บวกสี่ร้อย อ่าอันนี้คือขาไป นี่คือขาไป ขาไปได้เท่าไหร่นะ
ค่ะไปน้องน้องบวกหมดเลยอ่ะ
บวกกันได้เท่าไหร่ บวกหมดเลยใช่ไหมเอาบวกอ่ะ บวกบวกเท่าไหร่นะ
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
สองร้อย
บวกสองร้อย บวก
เป็นอุ้ย เป็นสามพันสามร้อยไม่ใช่ สามพันสามร้อย สามพัน สามร้อย
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
รำคาญเสียง
ขาไปเนี่ยขาไป ขาไปขับรถไปทางเหนือแปดร้อยห้าสิบเมตร
ไปทางวันออก
แล้วก็ไปทางตะวันออกหกร้อยเมตร
แล้วก็ไปทางวัน
แล้วก็ขึ้นไปทาง
เหนือ
ทิศเหนืออีกห้าร้อยเมตรแล้วก็มาทางทิศตะวันตกสี่ร้อยเมตรเป็นเท่าไหร่นะ
แล้วก็ เป็น
เป็นทั้งหมดเท่าไหร่นะเป็นทั้งหมด
อ่า
สองพันสี่ร้อย เมตร สองพันสี่ร้อย เมตรแต่ขากลับ ขากลับ ลงมาทางใต้ใช้เส้นทางลัดมาทางใต้เจ็ดร้อยเมตร เจ็ดร้อยเมตร เจ็ดร้อยเมตร เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยไอ้ตรงนี้มันห้าร้อยห้าสิบมันก็ต่างกันอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรใช่ไหม ต่างกันหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรมันก็จะเท่ากับเท่าไหร่นะมันเท่ากับอ่าเจ็ดร้อยลบหนึ่งร้อยห้าสิบ ลบหนึ่งร้อยห้าสิบ ลบหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้ว แล้ว <coughs> ขับมาตรงนี้อีกกี่เมตรนะตรงเนี้ยขับมาตรงนี้อีกสองร้อยเมตรใช่ไหม
เออ ใช่
สองร้อยเมตร สองร้อยเมตรเพราะฉะนั้น ระยะทางตรงนี้ ระยะทางตรงนี้ ถึงบ้านเนี่ยมันเท่าไหร่
ถึเอ่
มันเท่าไหร่
อ
มันก็จะเท่ากับไอ้ทั้งหมดนี้คือแปดร้อยห้าสิบ
ก็ลบร้อยห้าสิบก็เป็นเจ็ดร้อย
ก็ลบหนึ่งร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบลบหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นเท่าไหร่นะ
เจ็ดร้อย
ฮะ
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยเพราะฉะนั้นขากลับ
ค่ะกับ
ขากลับก็มีเท่าไหร่นะมีเจ็ดร้อยใช่ไหม
ห้า ใช่
ขากลับก็มีเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
แล้วก็มาทางนี้
สองร้อย
สองร้อย
แล้วก็เจ็ดร้อย
แล้วก็มาตรงนี้อีกเท่าไหร่นะ
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย เป็น
พันหกร้อย
หนึ่งพันหกร้อย
ตกตก
เพราะฉะนั้นตรงนี้กับตรงนี้รวมกันเป็น รวมกันเป็น
สี่พัน
สี่พัน เอา สองพันสี่ร้อย บวกกับ หนึ่งพันหกร้อย ได้เท่ากับ สี่พัน ก็คือ
หาร
สี่ ก็คือเท่าไหร่นะ
คือสี่พัน
สี่อันนี้เป็นเมตรนะฮะก็เป็น
เป็นเซนเป็นกิโลเมตร
สี่กิโลเมตร
สี่กิโลโอ้สามโอ้สี่
ตอบ